การมาเช็คนะครับ เช็คว่าซื้อไปเข้ามาเหมือนหรือยังนะครับก็เตรียม ขึ้นรถครับ เวียดนามนะ เฒ่าแก่เวียดนะครับ กำลังไล่ของอยู่นะครับ คึกคักครับพ่อแม่พี่น้องครับ เต็มคอกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับงัวอยู่นี่ทั้งงัวทั้งควายครับ จัดแบบ เต็มคอกเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ คอกอยู่นี่นะครับจะมีอยู่สองด้านนะครับ อันนี้เพียงแค่ด้านเดียวนะครับ
โอ้ย ผู้ใด
อะไร
ผู้ใดเฮ็ดได้มีความสามารถเฮ็ดได้โลดเฮ็ดโลด
เดี๋ยวเราโหลด
บ่ผิด
ก็ยังว่าบ่ต้องบ่ผิด
อ้าวกึบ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 
บ่ได้ว่า
บ่บ่บ่
บ่ว่าจัง
มากับไผมาผู้เดียว
มาผู้เดียว
จังหน่อยเอาจังหน่อย
บ่แล้วบ่เอาเด้
บ่เอา
บ่บ่ผมสิไปงานอยู่ผมไปงาน ผม
น้อยเดียว
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ผมสิไปงานอยู่
เพิ่นสิหางัวไปหย่ำเพิ่นมา อย่าไปหย่ำมีแต่ผู้แขวบ่มีไปหาซื้องัวไปหย่ำมันบ่แม่นแนวไหน
สวัสดีครับมื้อนี้500ได้เนาะมื้อนี้ห้อย
มื้อนี้5-6,000ครับ
5-6,000
แม่น
โอ้ได้จักตัวแล้วมื้อนี้
มื้อนี้ได้10กว่าตัว
ได้10กว่าตัวแล้ว โอ้ทรงผมนี่เท่แฮงเนาะ
ครับผม
โอ้ผมเห็นเขาทุกนัดนะครับหมู่บ้านพอกันอยู่แยกกันช่างมื้อนี้มาพอกันอยู่ตลาดนัดวารินนะครับ เป็นหางัว ไต่เมินนะครับพ่อแม่พี่น้องครับไต่เมินงัวเนื้อเนาะ
แม่นงัวเนื้อ
งัวเนื้อราคาไต่เมินนะครับเด้อผู้ใดอยากขายนะครับผู้ใดอยากขายอยากให้ห้อยไปเบิ่งฝากเบอร์นะครับ
063
ครับ
046
ครับ
0563
ครับห้อยหยังก็
บังนู่นครับ
บังโน่นนะครับบังโน่นคนรอทรงผมเท่ๆนะครับเด้อนะครับผู้ใดสนใจ
เป็น
นี่
นี่อ้าย
นี่เบิ่งร้อยเพิ่นเลือกนี่
5,000กว่าบาทครับตัวนี้
อ๋อ
ตัวนี้5,900
ตัวนี้5,900
แม่
นะครับ ตัวนอนอยู่
ขายตัวละ5,000เลย
ตัวนี้5,000นะครับพ่อแม่พี่น้องนี่อันนี้ก็5,000นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับตัวนี้5,000ตัวนี้5,000นะครับตัวนี้คือ100 5-6,000นะครับที่ห้อยนู่นเพิ่นขายนะครับเพิ่นขายเพิ่น
ขายคู่นี่11,000
คู่นี้11,000
นี่ตัวนี้กับตัวนอนนี่
โอ้ นี่ตัวนี้11,000นะครับ ทั้งซื้อทั้งขาย
ซื้อทั้งขาย
ทั้งซื้อทั้งขายนะครับ ผู้ใดอยากได้
มื้อนี้6,000ตัวนี้สิขาย6,000ได้
โอ้ยนี่ 6,000 นี่
นี่6,000เอา
เงินหน่อยๆก็โทรมาหาได้
ครับโทรมาเลือกโทรมาโทรมา
โทรมาได้นะครับพ่อพี่น้องครับ
6,500ตัวนี้6,500
ตัวนี้6,500
ตัวนี้6,500มองขาย
มองขาย
แม่น
โอ้
คือครับ
เธอคากเนาะเธอคากคันอยากได้งัวนะครับ ถึก
ไปผูกคอต่อแขนหน่อยๆเรียกได้ไหม
ผูกคอต่อแขน
โทรมาเด้อโทรมารวด
โทรมาโหลดนะครับพ่อพี่น้องครับโอ้หอยนวลนะครับเดือของแท้นะครับ
ของแท้ของแท้
พ่อกันทุกตลาดนะครับ
ทุกตลาดครับทุกตลาดเลย
ทุกตลาดนะครับพ่อพี่น้องครับ มื้อนี้กะว่าสิเอาให้จักโตมื้อนี้ในใจ
มือเดียว15โตครับ
มื้อนี้ 15ได้แล้ว10
ในราศีเหลือหา
เหลือ5
แม่นครับ
เหลือ5เด้อ
ว่ายังที่ก็ซื้อกันตัวละหมื่น ตัวละ 13,000
อ๋อ ครับ13,000นะครับโอ้
ซื้อวัดสุร้อยนะ
ซื้อทุร้อยเนาะ
ซื้อสุร้อย
ขอให้ราคาไปน้ำการได้
เพราะราคามันถือกัน ง่วงง่วแม่กับเอาง่วเถิกอย่างเดียว
อ๋อพี่กะคัดเอาแต่งวดเถิกว่าแม่บ่เอา
ครับ
นะครับสำหรับหอยโน่นนะครับพอมีพี่น้องครับมันนี่ขายบ่เบิดเฮาไปเฮ็ดจังไดนี่
เอาไปขุนคือกันครับ
เอาไปขุนคือกัน
เอาไปขุนล่อคือกัน
อ๋อครับบ้านอยู่ไสครับบ้าน
อยู่มันนักกระแสง นักกระแสงเดชอุดม
นา กระแซงเด็ดดูดมโอ้ผุนบ่ไกลแต่ไกลๆประกันครับผมนะครับครับมื้อนี้ให้ห้อยมันๆครับผมสวัสดีครับครับผม
ครับผมตลอด
ครับพี่น้องครับยางมาพ่องัวงามๆครับงัวเป็นตะเลียงครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวถามได้หอยเพิ่นนะครับว่างัวนี่เพิ่นเปิดราคาไว้เท่าใดครับมื้อนี้
ครับตัวนี้เป็นงัวผสมบติดครับถือว่าเป็นงัวเนื้อ
เป็นงัวเนื้อเนาะครับเนาะ
ขายในราคาเนื้อครับ
ขายราคาเนื้อขายเปิดเท่าไหร่มา
เปิดราคาอยู่ที่20,000 บาทครับ
20,000 บาทนะครับเด้อราคาเนื้อนะครับอันนี้ ผสมยากแน่ครับเพิ่นก็เลยเอามาขายนะครับ โครงสร้างก็ดีๆครับเพิ่นเอิ้นมาอยู่ที่20,000นะครับมื้อนี้ได้มาจักตัวครับ
มันนี้ผมได้มาตัวเดียวเลยครับเอามาขายตัวเดียว
ตัวเดียวหลอนๆนี่ล่ะ
ตัวเดียวหลอดๆเลยยังไม่ได้ขายอยู่ <laughs> ครับผม
ยังบ่ได้ขายนะครับเพิ่นมา 20,000นะครับยังคันผู้ใดสนใจนะครับก็สามารถ โทรมาสอบถามฝากเบอร์นะครับ
ครับเบอร์ 081 709 0026ครับผม
ครับ ครับอยู่ขออยู่หลักยังมีอีกปะ
ยกคอกันยังหลายอยู่ครับประเภทงัวเนื้อครับเล่นงัวเนื้อครับสายเนื้อเดียวนี้ครับ
งัวเนื้อ งัวเนื้อเป็นหลักเนาะ
ครับ
นะครับเป็นจังไดราคางัวสิดีขึ้นบ่
ราคางัวก็คือคล้ายๆครับได้ยินมาว่าที่นี่ก็มีการขยับขึ้นแน่นิดหน่อยอยู่ครับ
ครับผม
ตามที่มีในหอยเลาะหาซื้อแน่ในบ้านนอกห้องประเด็น
อ๋อ ครับผมแต่ว่ารู้สึกว่ามันนี่กับคนหลายเนาะ
หลายหลายครับคือขึ้นครับ
คือขืนนะหูหน้าตา
ค่าซื้อขายครับ
นะครับ ห้อยหยังก่อนครับเนี่ย
หอยว่อนครับหอยว่อนบันจานกระทะล่มครับ
อ๋อกันทะล่มห้าว
ครับผม
นะครับกันผู้ใดสนใจเบิ่งในของในหลักอีกก็ได้นะครับ
ครับครับครับอาจารย์หลวงปู่หมุนครับมีโอกาสไปไหว้หลวงปู่หมุนนำ
ครับผม ครับมื้อนี้ให้ห้อยมันๆครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวจะพาไป
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ได้มาจากตัวครับมื้อนี้ห้อย
ในมือนี่ได้มาสามตัวตัวมันน่ะ
ครับ เปิดไอ้ขายไปยัง
ขายไปสองตัววะ
ขายไปสองเหลือหนึ่งนะครับนี่
ครับ เหลือหนึ่ง
งวดเหลือเพิ่นนะครับเด้อนะเอิ้นไว้เท่าไหร่นอตัวนี้
ครับ ตัวนี้งัวฝากไว้บ่ฮู้จักราคานะ
โอ้งวฝาก
ครับ
แต่ว่าถือเสือกไว้เพิ่นซื่อๆเป็นจังไหนละเป็นจังไหนราคางวดมื้อนี้พอได้บ่
เดี๋ยวเสียไว้เพิ่นนะครับ อ้วนแห้งนะ
ถือว่าโอเคบ่ ถือว่าดีอยู่เนาะ
เออ
ถือ
วางสละเนาะ
บางสันคนซื้อคนขายก็หลาย
แม่น
นะครับมื้อนี้ได้มาเป็นงัวเนื้อหรืองัวหยังเนาะ
มื้อนี้ถึงว่าเนี่ยก็มีงัวแม่ลูกก็มี
ครับ แต่ว่าขายเบิดแล้วล่ะ
ขายแล้ว ของผมขายแล้วครับ
ขายแล้วนะครับ
ตอนนี้เพิ่นฝากไว้
มีแต่ฝากไว้เนาะแต่ว่าราคากับบ่ฮู้
ครับ บ่ฮู้
บ่ฮู้ราคานะครับเพิ่นถามมาได้เนี่ยบ่
แน่บ่กำไรมื้อนี้
ได้บ่
มื้อนี้ก็ได้อยู่เนาะ
หมาอยู่บ่หมาอยู่บ่
แต่พอได้
พอได้ปน
จำได้แก้วนี่ละ เนาะคนเฮาเนาะ
ครับ ครับผมอยู่คอกอยู่หลังยังมีอีกบ่ อยู่คอกยังมีอีกบ่
มีครับ
มี
ก้อนน่ะหลาย
อยู่หลายโอ้หลายแห้ง คัน
งัวมักมางามก็มี
ครับผม
งัวใหญ่มี
ครับ
พอพันมี
ครับ โอ้มีทุกอย่าง
ครับ
นะเอาฝากเบอร์ให้พี่ให้น้องนะคันเพิ่นอยากไปเบิ่งอยู่ข้างน้ำ
098
ครับ
210
ครับ
3569
ห้อยหยังก็ครับเนี่ย
เอ๊ะ
ห้อยหยังก็
พอใส่
ห้อยพอไส้
อาจจะไปนอนเที่ยงแถวหอยยุ่ง
บ้านน้ำเที่ยง อ๋อน้ำเที่ยงห้อยขยุ่งเฮาเนี่ย
บุญ บุญลงไฟใหญ่นี่ไปเลย
ครับผม ไปเบิ่งงัวน้ำไปบุญของไฟน้ำ
ไปเบิ่งงัวน้ำไปเบิ่งไฟน้ำ
ครับโอ้ยห้อยเพิ่นหมานครับขอบคุณ
ครับ บันมวยก็มีเด้อบันมวย
ครับผม
11 12บันมวย
ครับ ครับฝากถึงเสียงดังเชียงรายเสียงไร
บ้านมวยบ้านพวกงาม
ครับผมครับ
พอจะอย่างจะแหงกันไป จะได้ไปจัด
ครับผมครับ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 มันหมานครับผมมันนี่ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับผม
ราคางัวมื้อนี้
วัดไปสิเมียข่อยว่า
สวัสดีครับผม
เพิ่นวางสิ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับครับ
ราคาง่วงมื้อนี้ก็พอบ้านเด้อ
เนี่ย
ครับ
ง่วงหมื่นกว่าบาทยามาเด้อคัน30,000กว่ามาโลด
แน่
อ้วนๆเด้ออ้วนๆแม่มัน
อ้วนอ้วนนะอ้าวฝากผู้ใดอยากขายงัวให้
เสียนัดเสียนัด
นายห้อย
ครับแม่มันเด้อ30,000กว่าเด้อ
เสียนัด แม่หมัน
ตัวใหญ่อ้วนๆ
เอาโค้งใหญ่
ครับใหญ่ๆอ้วนๆ
เอาโค้งใหญ่นะครับโค้งใหญ่นะครับเดือนนี่เพิ่นได้เพิ่นอยากได้แต่แม่หมันนะครับบ่หมันได้บ่
ครับผม ฮะ
บ่หมันได้บ่ครับ
บ่มันก็ได้ครับว่าแต่อ้วน
บ่ได้อ้วน
ครับผม
งัวขุนงัวหยังได้บ่
ได้เบิด
งัวขุนอ้าวฝากเบอร์ให้พี่น้องนะครับ
096
ครับ
404
ครับผม
8746
ครับผู้ใดต้องการ
ครับผม
โทรมา
ขายงัวเนื้อนะครับงัวเนื้อให้เสียนาดเพิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับรับบ่อันเพิ่นว่านะครับรับบ่อันนะครับเด้อเดี๋ยวให้เพิ่นเกือบก่อนเพิ่นจะสิมีแห้งเว้ากว่านี้
เออ ละโทรหาเขาโทรมาเลย
ครับครับผมผู้ใดอยากขายงัวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับรับบ่อันเป็นจังไดราคางัวสิดีขึ้นเพราะให้เกษตรกรมีแห้งบ่
ก็
ย่าน
ตัวนี้บ่มี
บ่ดีอยู่เด้อครับเด้
สียาสีโน่นี่บ่ขึ้นแท้เนาะ
โอ้
อย่านบ่มีความดีความหยังอยู่
เดี๋ยวเนาะ
ครับ
ขายเป็นนี่นะตามสภาพมัน
เอาตามสภาพเนาะเพราะบางว่ามันหลายช่วงนี้
ครับ
ขายออกไปก่อน
แม่น
นะครับจักหน่อยมันก็คงสิดีขึ้นเนาะ
ว่าแบบใดบัดนี้ ว่าอ้วนบ่
เป็นงัวอ้วนงัวอ้วนเด้อครับเด้องัวอ้วนงัวขุนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ได้จักตัวละมื้อนี้
ครับ ฮะ
มื้อนี้ได้
มื้อนี้ได้หลายอยู่ได้เป็น10อยู่
ได้เป็น10อยู่
ครับ ขายหมดแล้ว
ขายบ่
ครับผมขายหมดแล้วเขาให้กำไรตัวละ100 200ก็ขาย
ก็ขาย
ครับมาหาเงินเพื่อน
โอ้ ปล่อยไว้มาไว้
ครับผม
ครับผมมื้อนี้ให้เสียมันหมานครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
โอ้ย
สวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ป๋านะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
พ่อใหญ่ Channel
พ่อใหญ่ Channel นะครับพ่อใหญ่ Channel เด้อครับเด้อนี่อายุปานนี่เราก็มีช่องเป็นของเจ้าของคนติดตามแบบหลายอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ คนติดตามเพิ่นก็หลายเป็นจังไดราคางัวป๋า
ห่วยท้องนั้นวันนี้แนวโน้มโอเคอยู่ตัว
อ๋อถือว่าดีขึ้นอยู่
ดีขึ้นสำหรับงัวโค้งงัวสายขุนเด้
สำหรับสายขุนสายเนื้อ
บ่แม่นงัวเลี้ยงบ่แม่นสายเลี้ยง
ครับผมดีขึ้นเนาะสำหรับสาย
เริ่มแล้วเริ่มละ
แสดงว่างัว
คือนี่อีก จักเดือนหนึ่งงัวมึงอุบลเบิดแท้
ครับผมแต่ว่าผมไปเยี่ยมคอกบางหันนี่คือจังแน่นแน่นแห้งได้คอก
แน่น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 
นะครับพ่อค้าเพิ่นซื้อหลายมื้อนี้นะครับทั้งงัวทั้งควายนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ขายช่วงนี้แม่นถือกะถือว่าได้ขายก็ถือว่าโอเค
เป็นระบายงัวเนาะป๋าเนาะ
แม่น
ระบายงัวให้มันเหลือน้อยๆครับ
เดี๋ยวมันก็ขยับขึ้นเองลักษณะนี้ ช่วงนี้ก็น่าจะจังซี่สักก่อน
ครับ อันนี้ตัวจริงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเลาะทุกตลาดคือกันครับสวัสดีครับ สวัสดีครับได้ยังมาแน่ห้อย
แม่มาสองแม่ครับ
แม่พร้อมผสมบ่
ครับผม
แม่พร้อมผสมได้มาตัวมันหนิงว่ะ
สองตัวครับ
นี่บ่ใกล้ๆกันนี่บ่
แม่นครับ
อ๋อเอาเบิ้งแม่นี่ก่อนแม่นี่เอิ้นไว้เท่าไหร่เนาะแม่นี่
แม่นี่ว่า17,500ครับ
17,500เดี๋ยวเราเบิ่งก่อนนะครับเด้อโอ้ทางนี้เพิ่นงัวใหญ่เด้อครับเด้อ พอพันบาทนี้มาอยู่ไกลงัวพร้อมผสมบาทนี้
งัวใหญ่ได้งัวใหญ่ได้
งัวใหญ่เลย นี่ครับ โอ้งัวเพิ่นเนี่ย17,500พร้อมผสมครับ17,500พร้อมผสมเป็นว่านะครับอันนี้งามๆสูงๆนะครับต่อรองกันได้ ต่อรองกันอีกได้นะครับบัดนี้แม่ท่านไปเอิ้นไว้เท่าไหร่
16,500ครับ
16,500นะครับ16,500นะครับเด้อเนี่ย อันนี้16,500นะครับโครงสร้างว่าบ่ได้กินหญ้าครับช่วงนี้มันแรงแห้งนะครับ
นี่ตีเพื่อ
ไม่กินแต่เฟืองนะครับ นี่16,500แม่สองแม่นะครับแม่สองแม่ต่อรองกันได้
ตัวนี้เป็นลูกแม่
อ๋อตัวนี้เป็นลูกเพิ่น
ครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวใหญ่ตัวน้องมันบ่ขายครับ
อ๋อตัวน้องเพิ่นบ่ขายเพิ่นจ่ายลูกงาม
แม่นครับเก็บน้องไว้
อ๋อเพิ่นเก็บไว้ อ๋อเก็บไว้นะครับเพิ่นจ่ายลูกงามตัวนี้แม่เป็นแม่ลูกกันนะครับเอาผู้ใดสนใจเอาฝากเบอร์นะครับห้อย ครับ ครับ
082-315-1277
ครับห้อยหยังก็ครับเนี่ย
ห้อยก๊อตครับ
ห้อยก่อนมาจะใส่นอ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอม่วง30อุบลราชธานีนะครับ
ส่งฟรี100 โลครับ
แน่ช่วงฟรี100 โลนะครับเด้อนะครับอยู่คอกอยู่หลักมีอีก
มีอีกครับ
ไปเบิ่งอยู่เฮือนก็ได้
ครับมีทุกราคาอย่างเงี้ย
มีทุกราคานะครับพ่อแม่พี่น้องครับโอ้สุดยอดนะครับวัยรุ่นสร้างตัวเมื่อนี้ให้ห้อยกอบน้ำนั้นครับผมครับสวัสดีครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ แม่ลูกนะครับเด้อ แม่ลูกเพิ่นว่า
แม่ลูกลูกที่สองนี่
เอิ้น ครับ
25,500
25,500นะครับเด้อว่าคือสีใจหายแน่แต่ว่าลดหลายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ ประกันทุกอย่าง
ประกันทุกอย่าง <laughs> แม่เป็นสถานะเป็นจังไดครับแม่เป็น
สถานะท้องว่าง
ท้องว่างลูกเพิ่นจักเดือนลูกพี่
ลูกคน3-4 เดือนแล้วครับ
ลูกเพิ่น3-4 เดือนนะครับโอ้ยเหลื่อมง่ำเงาดีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
25,500
25,500ต่อรองได้นะครับต่อรองได้แม่ก็สูงๆใหญ่ๆเนาะแม่สูงๆใหญ่ๆลูกก็ใจหนาดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แม่น
นี่ลูกเพิ่น เลี้ยงง่ายกินง่ายครับง้อปากกว้างๆแบบนี้
พี
โอ้สุดยอดดีเลยครับ
่ ผมซื้อ9,000หมูผมบ่ได้หยังนี่ผมซื้อขายออกค่าน้ำมัน มันหมื่นดอกแค่ไหนจังเอา บ่อยากขายออกซื้อ บ่ตัวผู้ลุงดอก ครับ
ครับผม
340
ครับ
1322
ครับห้อย
ต้นมันไหมครับ
ต้นบันใหม่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับผู้ใดสนใจนะครับอยู่ขอกอยู่หลักมีอีกปะ
นี่ประมาณ200กว่าตัวอยู่ของ
มีอยู่ประมาณ200กว่า
แม่นครับ
โอ้ผู้ใดอยากได้ไปเลือกเอาเลย
ไปเรียกเลยครับโทรไปเลย
มีราคาทุกตัว
แม่นครับเพียดได้ล่ะ อยู่เฮียนนั่น
<laughs> แสดงว่า200มันมา
เออ พอมวนสิดอกมีอยู่พอได้เบิ่งอยู่ดอก
ครับผมครับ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 ผู้ใดสนใจเนาะ
พอได้เบิ่งพอได้ชมอยู่ แม่นครับ
นะครับไปหาเพิ่นใดนะครับเด้ออยู่ขอกอยู่หลักยังมี
รถได้อีกรถได้อีกนี่
รถได้อีกเติบหนึ่งนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศครับมื้อนี้นะครับของวันที่28 เมษายนนะครับ โอ้ คนหลายพี่น้องนี่ตลาดนัดวารินชำราบนะครับเด้อ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ2 โมงครับ ก็ คึกคักนะครับทั้งคนซื้อคนขายนะครับหลายๆคนก็ บอกว่าพอมีกำไรนะครับนัดนี้นะครับเพราะว่าราคางัวเนื้อนะครับค่อนข้างที่จะปรับตัวดีขึ้นนะครับพอมีพี่น้องครับเหตุให้แรงซื้อนะครับแรงซื้อจากต่างประเทศก็มีนะครับแล้วก็แรงซื้อเข้าฟาร์มนะครับก็รู้สึกว่าคึกคักนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเหตุให้ มื้อนี้นะครับเป็นนัดที่2แล้วนะครับที่ ยังปรับราคาขึ้นนะครับจากนัดก่อนนะครับก็รู้สึกว่าปรับขึ้นนะครับเมื่อวันนี้ก็มานัดนี้นะครับปรับขึ้นนะครับเดี๋ยวสิย่างพาพี่พน้องนะครับย่างรับชมบรรยากาศต่อไปนี่ครับพ่อพี่น้องครับมาพองัวนะครับงัว ขาดน้ำเลี้ยงน้อยนึงนะครับแต่ว่าโครงสร้างเพิ่นดีนะครับเดี๋ยวผมจะถามหอยเพิ่นราคาเอิ้นไว้เท่าไหร่ก็ครับตัวนี้งามๆเนี่ย
13,500
13,500มื้อนี้ได้มาจากตัวครับมื้อนี้มัน
33
ได้มา3ตัวนะครับนี่ก็คือ1 2 3กับตัวผู้น้อยเนาะ
เออ
แล้วก็แม่โค้งนะครับตัวผู้น้อยเอิ้นไว้เท่าไหร่ก็ตัวผู้น้อย
6,000
ตัวผู้น้อย 6,000เด้อครับเด้อ
บ่ได้เอิ้นละขายเลยล่ะตัวนั้น
มองขาย 6,000นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับพอมี
10,000
ตัวนี้ 10,000 นะครับแม่โค้งสางใหญ่ 10,000 นะครับได้มา3ตัวนะครับเด้อเดี๋ยว เบิ่งไกลๆให้พี่ให้น้องเบิ่งไกลๆนะครับตัวนี้ 13,500 นะครับ ลูกซีวายนะครับเจ้าของเพิ่นว่าแล้วก็ตัวเถิกนะครับเด้อ ตัวเถิก 6,000 นะครับตัวนั้นแม่เพิ่นน่ะ 10,000 นะครับเดี๋ยวห้อยให้ห้อยเพิ่น ฝากเบอร์ให้พี่ให้น้องนะครับเพื่อผู้ใดสนใจเอาฝากเบอร์เบิ่งครับห้อย
ใครล่ะ ใจจะได้หาย9,000เนาะหายไต่หมื่นเนาะใครจะไปขายไว้มั่วลักหมื่นเนาะ
ครับผม
ให้กันละ9,000แล้วว่า
โอ้เพิ่นให้9,000นะครับ <laughs> ว่าหลังเหมือนเอาฝากเบอร์นะเพื่อพี่น้องเพิ่นอยากได้นำ
098
ครับ
929
ครับ
7883
ห้อยหยังก็ครับ
ห้อยเกษม
ห้อยกระเสมนะครับเด้อนะครับผู้ใดสนใจ
เทินไปเพราะว่าเนี่ยเว้ยเทินเถอะได้เทินหน่อยเทินหลายเพราะว่ากัน
โทรมาสอบถามเพิ่นได้นะครับเพิ่นว่ามีคนมาให้เราไต่หมื่นเพิ่นว่านะครับขึ้นเว่อๆอยู่นี่นะครับผู้ใดอยากได้โทรมาสอบถามเพิ่นเด้อครับเด้อนี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ กำลังคุยกันเรื่องอาหารหมักดงถามเราอาหารสูตรอาหารเป็นจังไดก็สูตรนี่ว่าจังไดก็ครับ
ขี้มันที่
ขี้มันนี่ไหมให้กินจังไดก่อน
ที่กินรถแล้ว
อ๋อบ่มักก็ได้
บ่มักรถ
บ่มักก็ได้นะครับ
อาหารซื้ออาหารมาเที่ยว
อ๋อเทผสมมาเลย ขุนเราเป็นจังไดบัดนี้ดีขึ้นบ่
ให้เนี่ยได้เอามาขายรถ
เอามาขายแม่นบ่
บริคุณใส่เนื้อ
อ๋อครับ
เพราะมันเหลื่อม
มันเหลื่อมแบบนี้
ให้มันเหลื่อมนะครับ
ของผมบอกเอาขี้มันมากินส้มเสียหายหลาย
อ๋อเสีย ผู้สิร่องนะครับพ่อแม่พี่น้องครับสูตรอาหารในหอยเพิ่นคุยกันบ่ต้องมักนะครับบ่ต้องมักเพิ่นว่านี่หอยด็อกเตอร์
ไอ้3,500ไป เอามาขายเอาตัวหนึ่งไป
นี่
13,000ซื้อมา14,000
นี่ครับหอยดอกปล่อยไปแล้วนะครับ 13,000
เมื่ออยู่อ่ะ
13,500
ขายตัวใหญ่หน่อยดิ
จะเอาลามหวยนะตัวนี้แล้วเขาจะมาเอิญเอาดอก
ตัวใหญ่ตัวไหนด็อกเตอร์
นั่นแหละครับ
บักเถิกเจ้าบ่
ทองคำครับ
บักทองคำนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ขอรถขอท่าขอท่ากันแล้วเขาจะมาเอิญเอา
เดี๋ยวไปเบิ่ง
มันจำได้อยู่บ่เฮ้ยอะไรมันจำได้เนาะ
จำยังไงก็ได้
เพราะมันอันนี้ผู้ถาก็มีแห้งเนี่ยมันเป็นยังไงว่า
ไปอันลูกอันยโสเด้อ
จะสัวบ่ครับ
หอยมาจากยโสนะครับ ด็อกเตอร์เดี๋ยวไปเบิ่งว่าเถอะก่อนให้เขาถือเสือกไปขายไว้ เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่ง ว่าเถอะเพิ่นนะครับ นี่ครับ เจ้าทองคำเด้อครับเด้อ เจ้าทองคำเป็นพอพันธุ์นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเป็นพอพันธุ์ เอิ้นไว้เท่าไหร่ก็ห้อย
เปิดไว้ 60,000แหละครับแต่ว่าเพิ่นให้รอดหา
อ๋อเพิ่นให้รอดหานะครับพ่อแม่พี่น้องครับคำมองเอิ้นนั่นเพิ่นเอิ้น60,000นะครับแต่ว่าในห้อยเพิ่นมาให้รอดหานะครับเป็นพอพันธุ์ เป็นพอพันธุ์แม่นบ่
สมได้100 กว่าตัวครับ
โอ้สมได้100 กว่าตัวแล้ว
มันต้องจับใส่นะ
อ๋อเพิ่นขึ้นแต่ว่าเฮาต้องได้จับใส่นะครับโอ้
บ่มีเงินผมสิว่าปล่อยนะ
เพิ่นสิปล่อยออกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่เจ้าทองคำ โอ้นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
น้ำนองอันนั้นอยู่บ้านน้องตลาด
ผู้ใดอยากได้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับไปคุ้มฝูง
4 ปี
ไปคุ้มฝูงนะครับเด้อ
นี่
ลูก FK 520
เหรียญอยู่จนอันนี้ผมเอามามันสูง
นี่ ผู้ใดอยากได้อ้าวฝากเบอร์หอยดอก
088
ครับ
2159
ครับ
87
ครับ ผู้ใดสนใจอยู่คอกอยู่หลักมีอีก40ตัว
ครับ
เปิดเบิร์ดสุตัวอีกนะครับหรือว่าเหมา 340,000นะครับโทรไปสอบถามหอยดอกใดนะครับมื้อนี้
ครับไปมักอยู่ขอบ
ใครมากอยู่คอกเด้อครับเด้อ
หน่อยเนี่ยพร้อมเนี่ยเอาไป
นี่
เดี๋ยวสิไปขาดเอาอยู่รอกี่เป้า
นี่พอเอาตัวหน่อย
หลายอีหลี เฒ่าแก่เพิ่นก็ มาเช็คนะครับมาเช็คควายนะครับ ว่าที่เพิ่นซื้อไปนั่นตรงตาม ที่เพิ่นซื้อบ่นะครับนี่ฟังนี้ การมาเช็คนะครับ เช็คว่าซื้อไปเข้ามาเหมือนหรือยังนะครับก็เตรียม ขึ้นรถครับ เวียดนามนะ เฒ่าแก่เวียดนะครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับเต็มคอกครับคอกนี้คอกควายครับพ่อแม่พี่น้องครับเต็มคอก เต็มคอกอีหลีนะครับเมื่อนี้คนซื้อหลายครับแล้วก็กำลังล่อเอาขึ้นอยู่นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นควายครับแล้วก็คันเป็นงัวก็จะเป็นงัวโค้งใหญ่ครับเมื่อนี้นะครับสองคอกเนี่ยรู้สึกว่าจะเต็มทั้งสองคอกนะครับคอก ทุกด้านเลยนะครับมีด้านซ้ายด้านขวานะครับอยู่นี่จะมีคอกใหญ่อยู่สองคอกนะครับ เดี๋ยวออกมาให้เบิ่งทางนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เบิ่งเอาเลยครับ เต็มเบิร์ดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ทั้งควายทั้งงัวนะครับเด้อกันเป็นแบบนี้นะครับอีกบ่โดนนะครับ เบิร์ดครับพ่อแม่พี่น้องครับราคาควายจังไหนราคางัวจังไหนก็ต้องขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่ามันต้องขาดตลาดนะครับ เพราะว่าเพิ่นขายออกเบิร์ดแล้วนะครับมันต้องขาดตลาดเพราะขาดตลาดปุ๊บมันเสียให้ ควายงัว กำไรมีราคาขึ้นนะครับเพราะว่าของมันหน่อยนะครับในห้อยเพิ่นก็สิต้องแย่งกันซื้อนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแย่งกันซื้อ เพราะว่าของบ่พอเพียงต่อความต้องการนะครับ ก็ต้องแย่งกันซื้อแน่นอนนะครับแล้วก็เฮ็ดให้ราคาควายซ้ำขึ้นนะครับ คลิปนี้มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ จูงมาขึ้นรถแล้วครับ เตรียมขึ้นรถแล้วครับ ขึ้นรถแล้วครับ
ตรงภาคกลางภาคล่างไปตัวที่
ภาคกลางครับภาคกลางนะครับเด้อ ขึ้นรถแล้วครับ